สวัสดีทุกคน หลังจากห่างหายไปเวลานาน เพิ่งหายเจ็บ หายป่วย เพิ่งมาจากเมืองไทย คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปแรกเลยที่ได้ทำ หลังจากหยุดไปนาน เดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไร ก็คงจะเดินเล่นไปเรื่อยๆ ออกกำลังกาย เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด วันนี้มันเป็นวันที่ 12 สิงหา วันแม่ ที่เมืองไทยก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนแล้วเนาะ แต่ที่นี่ก็ 6 โมงเย็น 6 โมงเย็นที่นี่ไม่มืดนะ เพราะเป็นช่วงฤดูร้อนพอดีไง ช่วงฤดูร้อน 6 โมงเย็นเนี่ยแดดจ้า แดดแบบยังร้อนมากเลย สามารถตากผ้าได้ มีเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะ แดดออกอะ จนถึง 4 ทุ่มอะ เราก็จะเดินเล่นไปเรื่อยๆ พอตกตอนเย็นก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันเต็มหมดแถวนี้ แต่เราไม่ได้ออกกำลังกายหรอก เดินอย่างเดียว เพราะร่างกายเราไม่แข็งแรง วิ่งไม่ได้ วิ่งวิ่งแล้วล้ม ก็เลยพามาชมรอบๆบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นบ้านของ council นะ ของรัฐบาลที่เขาแบบเขาจัดหาให้กับคนที่แบบเหมือนกับคนขอบ้านนะเนาะ นี่ก็จะเป็นบ้านรัฐบาลทั้งหมดเลย เป็นแฟลต มันจะเป็นแฟลตทั้งหมดแถวนี้ แฟลตของรัฐบาลเขาจัดให้กับคนที่ก็แบบไม่มีบ้านอยู่นะ คนที่ก็จะมาขอบ้านอยู่อะไรเงี้ย แต่การขอบ้านที่นี่ไม่ใช่ของ่ายๆนะ บางคนรอหลายปีเลย แต่ถ้าแล้วแต่เคสนะ เคสใครเคสมัน เคสบางคนก็หัวหมอหน่อย ก็หอบลูกหอบเต้ามานอนข้างถนนบอกไม่มีบ้านอยู่เงี้ย รัฐบาลเขาก็จะเร่งรีบหาให้ บางคนก็พิการอะไรเงี้ย เขาก็จะเร่งรีบให้กว่าคนอื่นทั่วไปธรรมดา บางคนเขารอเป็น 10 ปีเนาะ คนที่ตกงาน คนไม่มีงานทำอะไรเงี้ย ตัวคนเดียว แบบไม่สามารถทำงานได้อะไรเงี้ย เคลมบ้าน ขอบ้านรัฐบาลอยู่ ที่นี่เขาก็จัดหาให้ แล้วแต่รัฐบาลก็จะส่งมาอยู่แถว area ไหน ตอนนี้เราเดินเข้ามาใน area นี้ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้เราไม่เคยมานะ เราจะเดินไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็น area เป็นแฟลตของบ้านรัฐบาลไง ที่เขาทำให้อยู่ นี่ก็เป็นแฟลต แฟลตที่รัฐบาลเขาทำให้อยู่ คนที่มาอยู่นี่บางคนไม่ใช่คนจนนะ ดูเขาขับรถ รถเบนซ์ก็มี BM อะไรพวกเนี้ยเต็มไปหมดนะ ไม่ใช่ว่าคนที่เขามาอาศัย มาขอบ้านรัฐบาลอยู่แล้ว บางคนบอกไม่มีตังค์ไม่มีอะไร ดูแต่ละคันนะ มีทั้งเบนซ์ทั้ง BM เต็มหมดอะ รถสวยๆทั้งนั้นอะ คนจนที่นี่กับคนจนบ้านเราไม่เหมือนกันนะ เขาไม่จะทำตัวจนแต่เขาไม่อยากซื้อบ้าน ถ้าเขาขอบ้านรัฐบาลอยู่เนี่ยมันจะดีกว่าไง มันจะน่าอยู่กว่า ค่าใช้จ่ายมันก็ลดลง ไม่เหมือนกับบ้านเราเนาะ ถ้าบ้านเรามีก็ดีเหมือนกันนะ ดูละ ดูรถแต่ละคันนี่ไม่ธรรมดา BM เบนซ์ทั้งนั้นที่จอด แต่ละคันแต่ละคันดู นี่ก็จะเป็นแฟลตหลังนึงก็อยู่กันหลายคนนะ รัฐบาลที่นี่เขาก็ดีนะเขาจัดหาบ้านให้อยู่สำหรับคนที่ไม่มีที่อยู่ แต่น่าจะคนแถวนี้นะน่าจะอยู่มานานหลายปีแล้ว ไม่ต่ำกว่า 10-20 ปีแล้วดูสังเกตดูรถดูอะไร ดู ความเป็นอยู่ของเขานะ คืออยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลานอะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาไล่ อะไรพังอะไรผุเขาก็มาซ่อมให้ หลังคาพัง ท่อน้ำพังอะไรพังเฟอร์นิเจอร์ในบ้านพังอะไรเงี้ยเขาก็จะมาซ่อมมาดูแลให้เรา มันก็ดีไปอีกแบบนะ ดูตึก แถวนี้น่าจะอยู่กันแบบเป็นพันครอบครัวเลยนะ เป็นพันคนอะ ดูเยอะใหญ่มาก ดูรถเห็นไหมทั้ง BM ทั้งเบนซ์อะไรจอดเต็มไปหมด แต่บ้านเรานี่คนจนที่ไม่มีอยู่นี่ <laughs> คือแบบ เนาะก็ยังว่าแหละ แต่ที่นี่ คนไม่มีบ้านไม่ใช่ว่าคนจนนะมีแต่คนรวยๆอย่างนั้นนะเพราะการซื้อบ้านที่นี่มันต้องเสีย council tax เสียอะไรเยอะไงแต่ถ้าเราเคลมบ้านหลวงอยู่นี่มันก็โอเคอะ แต่ละแฟลตแต่ละแฟลต เวลาจะมีประตูประตูก็จะมีประตู main ก็จะมีคีย์การ์ดก็จะมีรหัสอะไรเงี้ยเข้าไปคนนอกไม่สามารถเข้าไปในแฟลตได้นะถ้าเข้าไปได้แฟลตหนึ่งเนี่ยก็หมายถึงว่าเข้าไปได้หลายห้องเลยอะ เพราะเขาป้องกันคนนอกไง ดูรถแต่ละคันนะไหม ไม่ใช่ขี้นะ โอ้ข้างบนนู้นก็มี ใหญ่ใหญ่มากแอร์เลยนี่ใหญ่มาก ให้ดูที่จอดรถเต็มไปหมด ดูรถเขาไหมนี่ที่จอดรถ เขาทำเป็นระเบียบเรียบร้อยนะสะอาด คนนอกนี่เข้ามาได้ไหมเข้ามาได้แต่ไม่สามารถเข้าไปในอพาร์ตเมนต์หรือว่าแฟลตที่คนเขาอยู่ได้เลยนะ เพราะเขาจะมีรหัส password อะไรพวกเนี้ยไม่ให้เข้าไป ทั้งสวนต้นไม้ทั้งอะไรเนี่ยเขาก็จะมีคนมาตัดให้ คนเทศบาลเนาะถ้าบ้านเราก็เรียกเทศบาลเนาะ ก็จะมาตัดมาแต่งกิ่งให้อะไรให้เงี้ย นี่ก็ทะลุไปอีกทางนึง แต่คงไม่ขึ้นไปแล้วแหละข้างบนนู้น พามาดู ไหนๆจะมาแล้วก็ลองเดินไปเรื่อยๆดูดีกว่า ตอนนี้มัน 6 โมงเย็นนะ 6 โมงเย็นที่นี่ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่ ไม่เหมือนบ้านเรานะ 6 โมงเย็นก็ฟ้าสลัวแล้ว ที่นี่ถ้าหน้าร้อนนะก็ประมาณสัก 4 ทุ่มอะตะวันถึงจะตกดินอะ ดูรถ รถรุ่นเก่าสวย รถรุ่นเก่า รถคลาสสิก บอกได้เลยว่าแถวนี้ใหญ่ ใหญ่จริงๆ เป็น area ที่ใหญ่มาก ตึกนี่สีเดียวกันหมด ไป เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกดีกว่า ดูว่ามันจะทะลุไปถนนสายไหนบ้าง บ้านรัฐบาลที่นี่เขาก็ขายด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ขายนะ ถ้าบางคนเขาอยู่นานๆไปเขามีตังค์เขาก็ซื้อเลย ซื้อก็ซื้อในราคาถูกอะ ถูกกว่าบ้านทั่วไปเลยทำนองเนี้ย เชื่อว่าคนแถวนี้น่าจะอยู่กันมาหลายสิบปีแล้ว ดูรถแต่ละคันจะรู้เลย ดูที่จอดรถเขาเท่ไหม ข้างบนเป็นไม้ ข้างล่างเป็นเหล็ก แถวนี้ไม่เคยมานะ เพิ่งมาครั้งแรก แต่ก็นั่งรถลง bus stop ตรงนี้ตลอด แต่ก็มองไกลๆ โอ้โห มันทำไมมันใหญ่จังอะไรยังไม่เคยเข้ามาดู พอเข้ามาดูมันใหญ่จริง พอเดินเข้ามาข้างใน ผ่านทุกวันแหละ พอเรานั่งรถ พอลง bus stop ตรงนี้ก็ผ่านทุกวันเลย เป็นไงบ้าง ดูบ้านรัฐบาลน่าอยู่ไหม ถ้าบ้านเรามีอย่างนี้ได้มันก็ดีเนาะ แต่คนที่มาอยู่นี่ไม่ใช่คนจนนะ มีแต่คนรวยๆงั้นนะ การที่เขาจะมาขอบ้านรัฐบาลอยู่ได้นี่ บางคนก็อย่างที่บอกต้องใช้เวลาหลายสิบปีอะแต่น่าจะเป็นคนเก่าคนแก่รุ่นปู่ย่าตายายเขาที่ว่าเขาเคยขอมาก่อนแล้วอยู่หลายสิบ20 ปีแล้วนะไม่ใช่เพิ่งมาขอตอนนี้นะ น่าจะช่วงนั้นแหละ ขอมาแล้ว20 ปี 30 ปีอะแฟลตหนึ่งนี่ก็อยู่หลายครอบครัวก็บอกว่าคน area นี้น่าอยู่กันเป็นพันพันก็คนอะอยู่กันแบบรุ่นต่อรุ่นสืบรุ่นต่อรุ่นเลยเขาไม่ปล่อยเขาไม่ทิ้งไงพอรุ่นลูกอยู่รุ่นพ่อรุ่นแม่ตายรุ่นลูกก็ต่ออะไรเงี้ยต่อไปเรื่อยเป็นทอดๆน่าจะประมาณ2-3รุ่นแล้วล่ะโอเคนะถ้าชอบเดี๋ยววันหลังจะพามาดูมาเที่ยวอีกถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งต่อไปคลิปนี้ไม่มีอะไรโอเค bye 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 bye